ตอนนี้นะคะทุกคนคุณแม่มิวกี้เนี่ยได้ย้ายบ้านใหม่แล้วนะคะ
เห็นแบบวิวเมือง ซึ่งมันน้อยแล้วไงในกรุงเทพที่จะมีวิวเมืองให้เราเห็นแบบพื้นที่สีเขียวอะไรเงี้ย กูสู้ชีวิตนะ
อืม
แต่ชีวิตมันสู้กูกลับทุกครั้งเลยอะ คือพูดได้เลยว่ายากที่สุดในชีวิตตั้งแต่เคยมีข่าวเรื่องแบบเนี้ย ยากที่สุดในชีวิต
ตอนนี้นะคะทุกคนคุณแม่มิวกี้เนี่ยได้ย้ายบ้านใหม่แล้วนะคะ แต่จะบอกว่าไม่มีใครทราบเลยนอกจากคุณนัชชาเลขาคนสนิทนะคะ ตอนนี้เราก็จะบุกมาหาคุณแม่ เดี๋ยวขอโทรหาคุณนัชชาก่อนว่าคุณแม่เนี่ยอยู่ห้องไหนตรงไหนยังไงบ้างนะคะ รอนะคะ ฮัลโหลค่ะคุณนัชชา
ค่ะ
ค่ะ ห้องคุณมิวกี้อยู่ตรงไหนเหรอคะ
ตอนนี้พี่อยู่ตรงไหนแล้วคะขึ้นลิฟต์มายัง
ขึ้นแล้วค่ะ ตอนนี้ออกจากลิฟต์แล้วค่ะ
อ๋อออกจากลิฟต์แล้วก็เลี้ยวขวามานะคะ
ก็คือตรงไปก่อนแล้วก็ค่อยเลี้ยวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเคได้เดี๋ยวเดี๋ยวลอง
แล้วก็เดินตรงมาเลย
ตื่นหรือยังคะวันนี้
ยังไม่แน่ใจเดี๋ยวหนูไปดูให้เดี๋ยวพี่ๆนั่งรอในห้องก่อน
ได้ค่ะ
มา พี่แมมมา
ค่ะ
มาเลยค่ะ
โอเคค่ะ มาค่ะทุกคน Good morning ค่ะ
กูรู้อยู่แล้วล่ะ
เปิดม่านเลยค่ะ
โอเค
เอ๊
พอมาถามแบบตื่นยังอะไรเงี้ยแปลก
อ๋อไม่ปกติ
อ่า วันนี้คุณเนยมีเรื่องอะไรจะเสือกคะ
อยากจะรู้ว่าที่นี่คือที่ไหนคะ
ที่นี่คือคือที่อยู่ของฉัน ก็ช่วงนี้อยู่ข้างนอกบ่อยหน่อยอะไรเงี้ย อืมเวลาทำงงทำงานก็แบบนอนข้างนอกบ้างอะไรเงี้ย
อืม พาดูหน่อยได้ไหมคะ
เอาเดินเองไม่เป็นเนาะ
นี่ต้องให้แม่พาทัวร์วันนี้พี่เอมีภารกิจมาให้ด้วยนะอุ้ยตื่นเต้นเลยตื่นเต้นเลย
ใช่ กู กูไม่ตื่นเต้นค่ะ กูไม่อยากเล่น
Challenge วันนี้ก็คือน้องมิวกี้ห้ามแต่งหน้า แต่น้องมิวกี้เนี่ยสามารถออกไปใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติ แต่งตัวสวยได้ตามปกติ
ทำผมได้อะทำผมได้
เอออนุโลมให้ให้ทำผมได้
เตรียมช่างผมไหม
เตรียม
อ่า ขายของ เข้าพักขายของเลยค่ะ
ง่ายๆเลยคือเอาหน้าสดของเราเนี่ยออกไปใช้ชีวิต
กูสู้ชีวิตนะ
อื
แต่ชีวิตมันสู้กูกลับทุกครั้งเลยอะ
ม
แต่กูก็จะสู้กับมัน ไม่ยอมแพ้อยู่แล้ว
ไปค่ะ
อ่ะน้องมิวกี้
อ้าวลุกมาก่อน
<laughs> ลุกก่อนค่ะ ลุกขึ้นมาสู้ชีวิตค่ะ
ฉันไม่กลัวกันหรอก แค่มันก็แค่ชีวิต แกนึกเหรอว่าคนอย่างฉันจะกลัวแก แกจำหน้าฉันไว้นะอีชีวิต อันนี้ยังไม่ได้แกะนะคะ แต่ว่ามีอันที่ใช้แล้วอยู่จริงๆขายของอยู่แล้ว
เดี๋ยวเปิดต้นคลิป
รุ่นนี้อย่าแอป
เขารู้
เขารู้อยู่แล้ว ตัวนี้นะคะก็คือ Pond's Bright Beauty Serum Day Cream ค่ะ เอาจริงๆคือตัวเนี้ยที่ชอบอะเพราะว่ามันช่วยทำให้ผิวมิวกี้อะแบบดีขึ้นขาวใสขึ้นนะคะ แล้วก็แบบพวกจุดด่างดำอะไรเงี้ยคือจางลง ตัวนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นตัวที่ผสมกลูต้าบูสเซรั่มมึงไม่ให้กูล้างหน้าแปรงฟันอะไรก่อนเลยถามจริง มิติใหม่แห่งการขายของเหรอ
ใช่เขาบอกว่าอยากให้หน้าสด
อ่ะได้ อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ เพื่อนๆเขาบุกมาในห้องเราขนาดนี้นะคะ เราก็ขอขายตรงนี้ก่อนเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่ผสมกลูต้าบูสเซรั่มค่ะ ประสิทธิภาพตัวนี้นะคะจะเหนือกว่าวิตามินซีทั้งหมด สิบ เท่าค่ะ เขาจะช่วยจัดการทุกปัญหาจุดด่างดำ ไม่ว่าจะเป็นรอยสิวนะคะ จุดดำฝังลึกนะคะ หรือว่าฝ้าแดดค่ะ และตัวนี้นะคะเขาก็ยังมีกันแดด เอส พี เอฟ สิบห้า อีกด้วยค่ะ ก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยกล้าเผยผิวใสนะคะ ไร้จุดด่างดำค่ะ เนื้อตัวนี้นะคือชอบมากเพราะว่าเนื้อดีมาก แล้วก็เกลี่ยง่ายนะคะ แล้วก็ซึมไว แล้วก็แบบไม่เหนียวเหนอะหนะหน้าเลยอะ่ะ เออเนี่ยฉันชอบแบบแทบแทบลงไปแบบที่หน้าอะไรอย่างเงี้ย คือเรียกได้ว่าทาไปแล้วอะบำรุงไปแล้วอะก็คือกันแดดได้ด้วย อย่าลืมทาคอนะจ๊ะ และนี่ก็คือรูป before after ของมิวกี้นะคะเพื่อนๆจะบอกว่ามิวกี้อ่ะใช้มาครบ เจ็ด วันแล้วค่ะ ประทับใจมากเพราะว่าหน้าใสขึ้นจริงนะคะ จุดด่างดำเนี่ยจางลงอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ เติมแบบลิปซะหน่อยละกัน อันนี้ก็คือลงมันไปก่อนนะคะ หนึ่งแมทแล้วหลังจากนั้นก็คือ เอ็ม เค วาย Beauty ค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็นห้องนะคะที่อยู่ไม่ใหญ่ไม่เล็กกำลังดี ก็แบบโล่งๆเอาไว้แบบว่าเออเวลาแบบมาอยู่ก็สามารถแบบทำงานได้อะไรได้ คือพี่จะเป็นคนชอบห้องที่มีแบบ living area ประมาณเนี้ย เพราะว่าแบบเราทีมงานเยอะไง บางทีเรามานั่ง meeting กันนู่นนี่นั่นกันอะไรเงี้ย ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะทานอาหาร
Screaming when I coming home tonight. We're living.
น้องนัดคะใช้แล้วนะคะ เขาบ่นทุกวันว่าดิฉันไม่ใช้แก้วเขา ขอบคุณน้องนัดมากที่ได้ใช้แล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นบาร์เป็นอะไรผลไม้เหี่ยวแห้งผมไม่เคยกินอยู่แล้ว แล้วก็แบบที่ชอบที่นี่อีกอย่างหนึ่งนะ ก็คือระเบียงอะ balcony ใช่ไหมเขาเรียก balcony เห็นแบบวิวเมือง ซึ่งมันน้อยแล้วไงในกรุงเทพที่จะมีวิวเมืองให้เราเห็นแบบพื้นที่สีเขียวอะไรเงี้ยก็เลยชอบที่นี่ หลายคนก็จะเห็นนะว่าพี่แบบผิวแบบออกแทนๆใช่ปะเพราะว่าเป็นคน ชอบอาบแดดแหละจริงๆแล้วอะแล้วก็ไม่กลัวผิวดำอะไรเงี้ยตัวก็เหมือนกันนะเพื่อนๆคือเนี้ยอยากเตือนเลยเพราะว่ามิวกี้เคยมีประสบการณ์ที่แบบว่าอาบแดดแล้วไม่ใช้ เอส พี เอฟ ลงตัวแล้วผิวไหม้ผิว burn อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นน่ะผิวหน้าเนี่ยผิวตัวสำคัญมากโดยเฉพาะผิวหน้านะคะมิวกี้อยากให้เพื่อนทุกคนแบบว่าให้ความสนใจกับตรงเนี้ยเยอะๆหน่อยเอาจริงนะฉันอายุสามสิบสี่อะเธอแต่ว่าฉันก็แบบกล้าหน้าสดนะ
ตอนนี้สถานะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ตามที่ให้ข่าวไปถอยหลังกลับมาคนละหนึ่ง step เอาตรงๆก็คือเหมือนเราแยกกันนั่นแหละแต่ว่าเราก็ยังอยู่ในบริเวณเดียวกันอยู่แต่ว่าแค่เราแยกห้องนอนกัน อย่างชัดเจนนะคะแล้วก็ ให้อิสระกันและกันมากขึ้น ใน ช่วงเวลานี้
แล้วพี่กี้รู้สึกยังไงคะกับการที่ เราเป็นฝ่ายที่ออกมาพูดทุกอย่างก่อน
พี่เป็นคนตรงไปตรงมาแล้วก็เป็นคนที่ ไม่ชอบโกหก เราต้องไม่โกหกตัวเองก่อนอันดับแรกหลังจากนั้นน่ะเราก็เลือกที่จะไม่โกหกคนที่เรารักว่าตอนนี้เรารู้สึกยังไงเราอยากบอกเขาตรงๆอะไรเงี้ย เราไม่อยากเลือกที่จะปิดแล้วก็เงียบหายไปอะไรเงี้ยแม้ว่าสังคมไทยตอนนี้จะบอกว่า ปีสองพันยี่สิบสองแล้วอะแต่จริงๆแล้วอะเมื่อไหร่ก็ตามอะที่ผู้หญิงเป็นฝ่ายที่กล้าที่จะพูดอะค่ะโดยเฉพาะความสัมพันธ์แบบ สามีภรรยา แล้วก็ในสถานะที่เรามีลูกแล้วอะ เราจะถูกตัดสินอยู่แล้ว
ที่ผ่านมามันยากแค่ไหนแล้วพี่ผ่านมาได้ยังไงคะ
น้ำหนักฉันลงไปเจ็ดกิโล ฉันกินข้าวไม่ได้ฉันนอนไม่หลับ บางครั้งแบบ ต้องหนีไปอยู่ต่างจังหวัดแบบหลายๆวันอะไรเงี้ยคือพูดได้เลยว่า ยากที่สุด ในชีวิตตั้งแต่เคย มีข่าวเรื่องแบบเนี้ยยากที่สุดในชีวิต
ในช่วงเวลาที่ผ่านมามันยากขนาดนั้นนะคะพี่มีวิธีการดูแลตัวเองยังไง
ก็ต้องห้ามปล่อยตัวเองโทรมอะ ถ้าโทรมก็ก็ก็ไปเลยอะ
อืม
ก็พยายามแบบ แต่งตัวนะอะไรเงี้ยแบบก็พยายามดูแลตัวเองแบบให้ได้มากที่สุดคือดูแลตัวเองหนักกว่าเดิมอะถ้าทุกคนเห็นก็จะเห็นว่าแบบเข้ายิมหนักมากไม่ปล่อยตัวเลยเพราะว่ายิ่งถ้าปล่อยตัวเราจะยิ่งแบบไปไกลอะเข้าใจปะเออก็ต้องแบบกลับมาดูแลตัวเองให้มันแบบ สวยเหมือนเดิมแม้ในใจมันแบบมันจะร้องไห้มันจะแบบ ทุกข์มากอะแต่ว่าแบบ ยังไงเราก็ต้องต้องดูแลตัวเองให้ได้อะไรเงี้ยดีที่สุดอืม
มีหน้าสดฉ่ำๆอย่างเงี้ยน้องมิวกี้ใช้อะไรคะ
ใช่ กูรู้อยู่แล้ว Ponds Bright Beauty Serum Day Cream ขอเน้นอีกทีเลยนะคะเพื่อนๆค่ะใช้ตัวนี้เนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องหน้าสดเลยค่ะ กระปุกเดียวเท่านั้นนะคะก็สามารถช่วยเพื่อนๆนะคะมีผิวหน้าที่ดีได้ค่ะเรียกได้ว่ากล้าเปิดโปงหน้าสดเหมือนที่ตอนนี้ที่ฉันเปิดโปงชีวิตที่ฉันอยู่ตอนนี้แบบไม่ต้องกลัวใครเลยค่ะใครที่อยากหน้าสดและรอดนะคะน้องตัวนี้นะคะหาซื้อได้ง่ายมากเลยค่ะตามร้านสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะคะแล้วก็ร้านสะดวกซื้อค่ะหรือว่าช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ
โอ้ยหาซื้อง่ายเนาะเดี๋ยวต้องไปซื้อแหละ
มึงรู้อยู่แล้วค่ะ กิจกรรมแรกในวันนี้นะคะก็คือเผยหน้าสดแล้วก็อาบแดดก็เวลาเราอาบแดด ก็คือเหมือนปลาค่ะเหมือนปลาแดดเดียวอ่ะเราก็ต้องกลับด้านให้มันแบบพอดีกันแต่ส่วนใหญ่ที่พูดอ่ะก็คือไม่เคยพอดีอยู่แล้วบางครั้งตรงเนี้ยไปหมดเลยตรงเนี้ยยังขาวอยู่เลยก็มีคือแค่รู้สึกว่าชอบบรรยากาศแบบนี้แต่ก็ไม่ได้แบบโหอยากจะแทนอยากจะดำขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้กลัวดำเออแต่ฉันแปลกนะอย่างหนึ่งอะเธอสังเกตปะว่าผิวฉันเปลี่ยนแต่หน้าฉันไม่เปลี่ยน
ใช่
มีสองอย่างในร่างกายที่ไม่เคยดำเลยคือหน้ากับหน้าอกเพราะว่าอกฉัน
อ่า
สามสิบสี่
เฮ้ย
เอวฉันยี่สิบสองสะโพกฉันสามสิบเจ็ดผมฉันดำยาวถึงกลางหลังเนินอกขาวจั๊วะ
โอ้
So you need a little break, huh, boy? Say you need a little space, yeah, boy. Is it cause you can't be faithful, boy? Hope she's cool, unlike you. You ain't ready for a girlfriend, no. Cause you think I'll steal your weekends, no. So you make up shitty reasons for uh, wanting out. See, I'm not even mad, boy, but I'm confused. Shouldn't you be keeping me at ten when you're two? I can't help but feel sympathetic, I do. You think you're bad, boy, but I feel bad for you.
อาบแดดเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็มานั่งที่คาเฟ่ค่ะ เดี๋ยวรอตลกขึ้นแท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 นและช่วงเวลาต่อจากนี้ไปไปไปฉันว่าเด็กรุ่นใหม่ๆเขาไม่รู้แล้วเนาะเนี่ยแบงค์เคยเข้าคาเฟ่ปะ
ไม่เคยครับ
หาไม่เคยหรอใครทันบ้างคอมเมนต์หน่อย
ไม่
ตอนเด็กๆน้องมิวกี้เคยไปคาเฟ่ไหมคะ
บ่อยมากค่ะแกงส้มแป๊ะซะกุ้งแช่น้ำปลา
ยุคนั้นที่น้องมิวกี้ไปบอยแบนด์วงไหนดังสุด
เชิญยิ้มกับชวนชื่นสุดๆแล้วหลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่าคาเฟ่คืออะไรที่เราพูดกันเรื่องแบบมีตลกนะคะเขาก็จะเป็นแบบร้านอาหารกึ่งร้านอาหารแต่ว่าเขาใช้คำว่าคาเฟ่ แล้วด้านบนก็จะเป็นเวที แล้วก็จะมีช่วงพักเบรกที่แบบมีนักร้องขึ้นไปร้อง ก็เราก็แบบสามารถให้มาลัยนักร้องได้ แล้วก็จะมีช่วงเวลาที่เป็นแบบมีพี่ๆตลกขึ้นไป แล้วแต่ว่าวันไหนจะมีวงไหน คือที่บ้านพี่ชอบดูตลกมาก แล้วพี่ก็คือชอบดูมาก แล้วฉันชอบมากเพราะว่าเรานั่งอยู่ข้างล่างอย่างเงี้ยใช่ปะแล้วเหมือนแบบเราดูโชว์ แล้วเราก็แบบสั่งที่เพลงพี่ยุ้ยไงแปะสะปลาช่อนตัวใหญ่ต้มยำน้ำใสหนูชอบชอบอย่างเงี้ย
เออ ตัวใหญ่ อ๋อ
เออแล้วเราก็นั่ง enjoy อาหารแล้วเราก็นั่งดูตลกไปอย่างนี้ผิวฉันฉ่ำโกไหม
สุด ๆ
ก็น่าสดอ่ะวันเนี้ยฉันอะเป็นคนชอบกินโดนัทรสสตรอเบอรี่สุดๆอุ้ยอุ้ยไส้ทะลัก
ลองกินเหมือนแบบในโฆษณาที่แบบกินให้อร่อย ๆ อย่างเงี้ยค่ะ แบบดื่มด่ำกับรสชาติ
พูดถึงกูก็ต้องทำตามพวกมึงทุกอย่างเหมือนกันเนาะอืม
แบบตอนแรกหวาน หลัง ๆ เริ่มเปรี้ยวนิด ๆ โอ๊ย มันซาบซ่า สดชื่น จบด้วยความปลาบปลื้ม ปลาบปลื้ม น้ำตาจะไหลออกมา
อ่ะมึงมาเล่นเอง และนี่คือสิ่งที่ดิฉันรอคอย เราจะไปช้อปปิ้งกันค่ะทุกคน Balenciaga วันนี้เราจะมาในธีมสีชมพู
อุ๊ย
ซึ่ง Milky Praiya ไหม
สวย คือพี่กี้เล็งมาแล้ว
ใช่ ฉันก็แบบคิดว่ามันก็น่ารักดีนะ
น่ารักค่ะ เท่าไรคะใบนี้
เท่าที่เห็นเนี่ยแหละค่ะน้อง
<chuckles> ไม่ได้สิคะ
ไม่ได้หรอ อันเนี้ยฉันเลยอ่ะ อันเนี้ยตะโกน
รอด้วยค่ะ
เรียกร้องว่าแบบมิวกี้ มิวกี้ กลับบ้าน
น้องไม่อ่อนโยนเลยนะคะ <chuckles>
ถ้าสมมติว่าเราแบบเบื่อกระจกกระจายเราเอาออกได้
เอาออกได้ค่ะ
แล้วก็อันนี้ อันนี้ก็เขียวนะ แต่ว่าใจอ่ะ มันปักที่ชมพูไง แต่ว่าสีไหนรอดกัน
เชียร์ชมพูค่ะ แต่สีเขียวก็รอด
แต่ใจมันชมพูอยู่แล้วอะวันนี้เราจะมาในธีมสีชมพู เพราะว่าลูกค้าของเราคือพอเดี๋ยวเรามาลองดูว่าถ้าเราใส่ Pond's Bright Beauty Serum ถ้าใส่กระเป๋าใบนี้ได้ซื้อค่ะ อ่ะอุ้ย my god ตำนานมีจริง เท่าไหร่คะใบนี้ เจ็ดหมื่นสามพันเก้าร้อย ความน่ารักก็คือมีน้องกระเป๋าใช่ไหม แล้วก็แบบว่ามีน้องกระจก แต่ว่าดิฉันเป็นคนแบบไม่ชอบอะไรหนักๆก็เอาออก แล้วก็เก็บเอาไว้ได้เป็นแบบสอบนู่นนี่ ก็คือเลือกเป็นใบนี้นะคะ แล้วก็แว่นตา กระเป๋า เจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อย นะคะ ส่วนแว่นตาก็ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ เรียกมาเสียเงิน เดี๋ยวจะได้ทำ mission แปดหมื่นสองพันสองร้อย เบิกตังค์ด้วยค่ะคุณผู้จัดการ
ใช่ ทุบสองอัน
พอใจเนาะสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้ เป็นคอนเทนต์เปิดชีวิตคุณมิวกี้หนึ่งวันว่าทำอะไรบ้าง แล้วก็จบท้ายด้วยช้อปปิ้ง เดินไปอีก แปดหมื่น กว่า เก่ง
ถือว่าวันนี้ mission complete ไหมคุณเนย
Complete ค่ะ ดูซูมดูผิวหน้าใกล้ๆอีกครั้ง
โอ้โห
ทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆ
สวัสดีค่ะ จ่ายตังค์ด้วยค่ะ
ไปแล้ว
หมดไปแล้วนะคะ หนึ่งวันวันนี้นะคะ กับการพาทุกคนออกมาเที่ยวนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นการได้แบบการพูดคุยครั้งแรกในช่องของตัวเองนะคะ ก็วันนี้ก็สนุก สนุกไหม
สนุกมากเลยค่ะ
ใช่ แต่ว่าฉันก็รู้สึก happy นะ เพราะว่าวันนี้ฉันไม่ต้องแต่งหน้า ก็สบายหน้าดี ไม่ต้องแต่ง
นี่ก็พิสูจน์แล้วนะว่าหน้าสดก็เอาอยู่
อยู่ไม่อยู่ก็ดูเองค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ ก็เพื่อนๆก็จะดูแล้วก็ enjoy แล้วก็ได้รู้อะไรหลายๆอย่างที่เกี่ยวกับมิวกี้ที่ยังไม่เคยได้พูดที่ไหนมาก่อนนะคะ ยังไงมิวกี้ก็ขอขอบคุณกำลังใจสำหรับทุกคนมากๆนะคะ ที่ส่งมาให้มิวกี้นะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฉันช้อปปิ้งแค่นี้จริงๆ เพราะว่าฉันมีงานทำต่อ จะหาอะไรก็ได้ ถ้าจะเล่นก็หลอก วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บายเอ
วันนี้
วันสงกรานต์